เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต มาในดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ มีราศีพฤษภเข้ามากี่คนคะตอนนี้ ราศีพฤษภนี้ต้องบอกว่า จากที่เขาแข็งขันขยันนะคะ จังหวะเวลาก็มาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในช่วงที่อ่ารอยต่อว่าชีวิตจะดำเนินทางไปแนวทางอย่างไหนดีนะคะ ต้องบอกว่าในชาวราศีพฤษภนะ อาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้อาจารย์ให้ระวังเกณฑ์ชะตาเรื่องสุขภาพหรือคนใกล้ตัวในการเจ็บไข้ได้ป่วย และสำหรับตัวคุณให้ระวังการหกล้มนะคะ กระดูกแตกหรือว่าปวดแข้งปวดขานะคะ เรียกง่ายๆว่าจะขับรถหรือไปไหนก็พยายามเซฟตัวเองให้ดีนะคะ ในชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อาจารย์แนะนำว่าถ้าอยู่ใกล้ที่ไหนที่มีพระแม่ธรณีนะคะ ที่เราเคารพศรัทธาก็ไปไหว้ ขอพรจากพระแม่ธรณีนั่นเอง และอาจารย์จะเตือนนิดนึงเหมือนท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเข้าไปลุกล้ำในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินหรือที่ทำกินอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเหมือนติดกับเจ้าที่เจ้าทางนะ เปยประมาณนี้ละกันไม่ได้ลงลึกนะคะ จึงทำให้ตัวเองมีปัญหา ต่างๆที่เข้ามานะคะ ปัญหาที่รุนแรงที่สุดนะอาจารย์กลัวมากเลยก็คือเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะ และดวงชะตาของชาวพฤษภต้องบอกว่า อยู่ในช่วงที่คุณคิดจะทำอะไรโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เหมือนคุณยังผิดหวังอยู่ทำก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ออกแนวจะหงุดหงิดนิดนึงอ่ะทีนี้ลงไปในเรื่องความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างความรักคุณมีความรู้สึกว่าถ้ารักใครแล้วคุณบาดเจ็บหรือเจ็บใจหรือมีโอกาสทำให้เสียใจ อาจารย์จะบอกว่าไม่รู้จะปลอบชาวราศีพฤษภยังไงในช่วงสัปดาห์นี้นะให้ระมัดระวังใจให้ดีนะถ้าเกิดคุณหมายมั่นปั้นมือเหมือนจะได้รับดอกไม้สักช่อหนึ่งจากคนรักหรือว่าถ้อยคำดีๆในตอนวันวาเลนไทน์คุณรู้สึกจะผิดหวังตรงนี้นะแล้วก็รักใครให้เผื่อหัวใจไว้นิดนึงนะมันมีเกณฑ์ชะตาเหมือนจะเศร้าโศกในเรื่องพวกนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดตัดตรงนี้ออกนะอาจารย์ให้มองว่าคุณกำลังเหมือนจะเดินไปข้างหน้าแบบ แบบจะลุยเต็มที่อ่ะแต่คุณก็ยังกัดกุมอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ของชาวราศีพฤษภจะค่อนข้างเครียดนิดนึงนะคะอาจารย์แนะนำว่าให้คุณไปไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านบ้างนะคะถ้าทำไม่ถูกย้อนไปดูคลิปของช่วงแนะมูบูชาในการไหว้กราบเจ้าที่เจ้าทางนะจะได้ส่งผลทำให้ชีวิตนั้นโล่งขึ้นเพราะในช่วงสัปดาห์นี้อาจารย์มีความรู้สึกจะบอกตรงๆว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณอึดอัดมากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีแฟนในชาวราศีพฤษภคุณต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาเองว่าคุณสามารถดูแลเขาได้หรือว่า เป็นในลักษณะที่ เยียวยาจิตใจให้คำปรึกษาที่ดีประมาณนี้นะคะเพราะเขาค่อนข้างมีเรื่องกลุ้มใจอะไรหลายอย่างบางทีเขาอาจจะไม่บอกกับเราก็ได้นะคะ